นมัสการพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ ขอความสงบร่มเย็นในจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังธรรมทุกท่าน ในทุกค่ำคืน เมื่อเราทอดกายนอนหลับลง เปลือกตาของเราค่อยๆ ปิดสนิท โลกแห่งความเป็นจริงภายนอกก็ค่อยๆ เลือนหายไป และเราก็ได้เดินทางเข้าสู่อีกมิติหนึ่ง มิติที่เรียกว่า ความฝัน ในโลกแห่งความฝันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปได้ เราอาจจะโบยบินได้เหมือนนก พูดคุยกับคนที่เราไม่เคยรู้จัก หรือเดินทางไปยังสถานที่ที่เราไม่เคยไป ความฝันส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นเพียงภาพสะท้อนจากความคิด ความกังวล หรือความปรารถนาที่เราเก็บซ่อนไว้ในจิตใต้สำนึกตลอดทั้งวัน ตื่นเช้ามา เรื่องราวเหล่านั้นก็มักจะเลือนหายไป ดุจหมอกควันที่จางไปในยามเช้า แต่ท่านผู้ฟังเคยประสบกับความฝันที่มันแตกต่างออกไปบ้างหรือไม่ ความฝันที่ให้ความรู้สึกจริงอย่างน่าประหลาด ความฝันที่เราไปอยู่ในยุคสมัยที่แปลกตา สวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่คุ้นเคย พูดจาด้วยภาษาที่เราไม่เคยเรียนรู้ ความฝันที่เราได้พบเจอกับใครบางคน คนที่เราไม่เคยเห็นหน้าในชีวิตนี้ แต่หัวใจของเรากลับรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างลึกซึ้ง อาจจะเป็นความรักที่ท่วมท้น ความอาลัยอาวรณ์ที่แสนเจ็บปวด หรือความเกลียดชังที่รุนแรง และเมื่อเราตื่นขึ้นมา ความรู้สึกเหล่านั้นยังคงติดตามเรามา ราวกับว่ามันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริง น้ำตาอาจจะยังรินไหล หัวใจอาจจะยังเต้นแรง ปรากฏการณ์เช่นนี้คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่า การฝันเห็นเหตุการณ์ในอดีตชาติ ในทางพระพุทธศาสนา เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎแห่งกรรม และกลไกการทำงานของจิตที่ลึกซึ้ง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า จิตของเรานั้นเปรียบเสมือนมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน คือจิตสำนึก เป็นเพียงแค่ผิวหน้าของมหาสมุทรเท่านั้น แต่ลึกลงไปใต้ผืนน้ำอันสงบนิ่งนั้น คือที่เก็บซ่อนของภวังคจิต หรือจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นที่เก็บสัญญาและสังขารทั้งหมดที่เราได้เคยกระทำ เคยคิด เคยรู้สึกมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ทุกการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ทุกอารมณ์ที่รุนแรง ไม่ว่าจะรักหรือเกลียด จะถูกบันทึกและเก็บรักษาไว้ในจิตส่วนลึกนี้ ในรูปแบบของเมล็ดพันธุ์ พีชะ ที่รอคอยวันที่จะเจริญงอกงาม ในยามที่เราหลับ เมื่อจิตสำนึกได้พักการทำงานลง จิตใต้สำนึกก็จะเริ่มทำงานของมัน และบางครั้งเมล็ดพันธุ์ที่มีพลังงานเข้มข้นเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะถูกกระตุ้นจากเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตปัจจุบัน ก็จะถูกฉายภาพออกมาเป็นความฝันให้เราได้เห็น เหตุใดเราจึงฝันเห็นเรื่องราวเหล่านี้ในตอนนี้ นั่นอาจเป็นเพราะว่าเราได้พบเจอกับบุคคลที่เราเคยมีสายใยผูกพันกันมาอย่างเหนียวแน่นในอดีตชาติ เขาอาจจะกลับมาเกิดเป็นพ่อแม่ เป็นคู่ครอง เป็นลูก หรือแม้กระทั่งเป็นศัตรูของเราในชาติภพนี้ การพบเจอกันอีกครั้ง คือเงื่อนไขที่ไปกระตุ้นให้เมล็ดพันธุ์แห่งกรรมเก่านั้นผลิบานออกมาในความฝัน ความฝันเหล่านี้จึงไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ฉายให้เราดูเพื่อความบันเทิง แต่มันคือสารหรือจดหมายที่ตัวเราในอดีตได้ส่งมาถึงตัวเราในปัจจุบัน มันคือเสียงสะท้อนจากกาลเวลาที่ถูกลืม ที่กำลังจะบอกใบ้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเราในตอนนี้ มันคือจดหมายที่เชิญชวนให้เราหันกลับมาสำรวจความซับซ้อน ความกลัวที่ไร้เหตุผล หรือพรสวรรค์ที่น่าประหลาดใจที่เรามีอยู่ในตัว เราได้เข้าใจแล้วว่า ความฝันที่รู้สึกเหมือนเป็นเรื่องราวในอดีตชาตินั้น คือเสียงสะท้อนจากเมล็ดพันธุ์แห่งกรรม ที่ถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีถอดรหัสความฝันเหล่านั้น เพื่อให้เข้าใจถึงสารที่ถูกส่งมาถึงเรา ความฝันถึงอดีตชาตินั้น มักจะปรากฏออกมาในรูปแบบหลักๆ ที่สามารถตีความได้ ซึ่งแต่ละรูปแบบก็สะท้อนถึงสายใยแห่งกรรมที่แตกต่างกันไป รูปแบบที่ 1 ฝันถึงบุคคลที่มีความผูกพันอย่างลึกซึ้ง นี่คือรูปแบบของความฝันที่พบบ่อยที่สุด ท่านอาจจะฝันเห็นใครบางคนซ้ำๆ ในฝันนั้นท่านอาจจะเป็นคู่รักที่พลัดพราก เป็นพ่อแม่ลูกที่ผูกพัน หรือเป็นศัตรูที่จองเวรกัน ความรู้สึกในฝันนั้นจะรุนแรงและชัดเจนอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความคิดถึง หรือความแค้น สารที่ถูกส่งมาคืออะไร ความฝันนี้กำลังบอกเราว่า เรามีพันธสัญญาหรือสายใยกรรมที่เหนียวแน่นอย่างยิ่งกับบุคคลนั้น และเป็นไปได้สูงมากว่า บุคคลในฝันได้กลับมามีบทบาทในชีวิตปัจจุบันของเราแล้ว เขาอาจจะเป็นคู่ครองที่เรารักมากเป็นพิเศษ หรือเกลียดมากเป็นพิเศษ เป็นลูกที่เรารู้สึกห่วงใยผิดปกติ หรือเป็นเจ้านายที่เราไม่ชอบหน้าอย่างไม่มีเหตุผล ความฝันนี้คือคำอธิบายว่า เหตุใดความรู้สึกที่เรามีต่อคนคนนี้ในปัจจุบัน จึงมีความเข้มข้นรุนแรงกว่าคนอื่นๆ มันคือการบ้านที่ชวนให้เรากลับมาพิจารณาความสัมพันธ์นั้นด้วยสติ หากเป็นความรักก็จงเรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่มีเงื่อนไขและไม่ยึดติด หากเป็นความแค้นก็จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยและอโหสิกรรม เพื่อตัดวงจรแห่งเวรกรรมนั้นให้สิ้นสุดลงในชาตินี้ รูปแบบที่2ฝันถึงเหตุการณ์น่าสะเทือนใจและความกลัวที่ไร้เหตุผล บางท่านอาจจะฝันร้ายซ้ำๆ เห็นตัวเองกำลังจมน้ำ ตกจากที่สูง ถูกไฟคลอก หรือถูกทอดทิ้งให้อยู่ลำพังอย่างโดดเดี่ยว และเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าในชีวิตจริง เรามีความกลัวในสิ่งเหล่านั้นอย่างรุนแรง ทั้งๆที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลวร้ายโดยตรงมาก่อนเลย เช่น กลัวน้ำ กลัวความสูง หรือกลัวการอยู่คนเดียว สารที่ถูกส่งมาคืออะไร ความฝันนี้คือภาพฉายซ้ำของบาดแผลทางใจ ทรมา ที่รุนแรงในอดีตชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมักจะเป็นภาพของมรณาสันนวิถี หรือสภาวะจิตสุดท้ายก่อนตาย จิตที่ยึดติดกับความกลัวและความเจ็บปวดในวาระสุดท้ายนั้น ได้สร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความกลัวที่แข็งแกร่ง และส่งผลมาถึงจิตใต้สำนึกของเราในชาตินี้ ความฝันนี้คือคำเชิญชวนให้เราหันมาเยียวยาบาดแผลเก่าแก่ในใจดวงนี้ ให้เราเข้าใจที่มาของความกลัวแล้วใช้ธรรมะเข้าช่วย เช่น การเจริญเมตตาให้กับตัวเอง การพิจารณาถึงความตายว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพื่อค่อยๆคลายปมที่ผูกไว้อย่างแน่นหนานั้นให้คลายออก เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความกลัวที่ไร้เหตุผลนั้นก็จะค่อยๆบรรเทาลง นี่เป็นเพียงสองรูปแบบแรกของการถอดรหัสความฝัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และบาดแผลทางใจ เราได้เรียนรู้วิธีถอดรหัสความฝันที่เกี่ยวกับสายใยกรรม ด้านความสัมพันธ์ และบาดแผลในอดีต ในตอนนี้เราจะมาถอดรหัสความฝันในอีกสองรูปแบบที่สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งจะเปิดเผยให้เราเห็นถึงศักยภาพที่เรามี และข้อควรระวังในการดำเนินชีวิตปัจจุบัน รูปแบบที่ 3 ฝันถึงทักษะและความสามารถที่ไม่เคยเรียนรู้ ท่านเคยฝันว่าตัวเองกำลังเล่นดนตรีชิ้นหนึ่งได้อย่างไพเราะ ทั้งที่ในชีวิตจริงไม่เคยแตะต้องเครื่องดนตรีชิ้นนั้นเลยหรือไม่ หรือฝันว่ากำลังพูดภาษาต่างประเทศได้อย่างคล่องแคล่ว ฝันว่าตัวเองเป็นช่างฝีมือที่ชำนาญ เป็นนักรบที่เก่งกาจ หรือเป็นหมอยาที่สามารถรักษาผู้คนได้ ความฝันเช่นนี้มักจะสอดคล้องกับความสนใจหรือพรสวรรค์ที่เรามีอยู่อย่างไม่เนื้อสมัยในชีวิตจริง เราอาจจะรู้สึกดึงดูดกับวัฒนธรรมบางอย่างเป็นพิเศษ หรือเรียนรู้ทักษะบางอย่างได้เร็วกว่าคนอื่น สารที่ถูกส่งมาคืออะไร ความฝันนี้คือการแสดงผลของสังขารหรือสัญญาที่เป็นกุศล มันคือทักษะความชำนาญที่เราได้เคยฝึกฝนและสั่งสมมาเป็นอย่างดีในอดีตชาติ จิตใต้สำนึกของเรายังคงจดจำความชำนาญนั้นไว้ และฉายภาพออกมาให้เราเห็น ความฝันนี้คือของขวัญและคำยืนยันถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา มันคือการบอกใบ้ให้เรารู้ว่า เรามีต้นทุนที่ดีในด้านนั้นๆ ขอเพียงแค่เราหันมาใส่ใจ ฝึกฝนและพัฒนาต่อยอดในปัจจุบันชาติ เราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ดี และประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก มันคือการปลุกยักษ์ใหญ่ในตัวเราให้ตื่นขึ้น เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นต่อไป รูปแบบที่ 4 ฝันถึงการกระทำอกุศลและคำตักเตือน นี่คือรูปแบบของความฝันที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ท่านอาจจะฝันเห็นตัวเองกำลังกระทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างรุนแรง ฝันว่าตัวเองเป็นโจรที่กำลังปล้นฆ่า ฝันว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบโกหกหลอกลวง ฝันว่าตัวเองกำลังทรยศหักหลังคนที่รัก หรือฝันว่าตัวเองเป็นคนใจคอโหดร้าย ทารุณกรรมสัตว์ เมื่อตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกผิด รู้สึกละอายใจ และสับสนว่า เหตุใดเราจึงฝันเห็นตัวเองในด้านที่มืดมิดเช่นนั้น สารที่ถูกส่งมาคืออะไร ความฝันนี้คือกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นถึงอนุสัย หรือเมล็ดพันธุ์แห่งอกุศลกรรมที่ยังคงนอนเนื่องอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา มันอาจจะเป็นกรรมชั่วที่เราเคยทำไว้จริงในอดีตชาติ ความฝันนี้คือคำตักเตือนที่ส่งพลังที่สุดที่จิตฝ่ายดีของเรากำลังพยายามสื่อสารกับเรา มันไม่ได้มาเพื่อตอกย้ำให้เรารู้สึกผิด แต่มาเพื่อเตือนสติว่า จงระวัง เธอยังมีเชื้อแห่งความไม่ดีนี้หลงเหลืออยู่ ในชีวิตปัจจุบันจงมีสติในการดำเนินชีวิตให้มาก อย่าปล่อยให้ตัวเองตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะไปกระตุ้นเชื้อตัวนี้ให้กำเริบขึ้นมาอีก หากฝันว่าเคยเป็นโจร ในชาตินี้ก็จงรักษาศีลข้อ2ให้ดี อย่าโลภในของของคนอื่น หากฝันว่าเคยผิดลูกผิดเมีย ในชาตินี้ก็จงซื่อสัตย์ในความรัก นี่คือโอกาสอันดีที่เราจะได้รับรู้ถึงจุดอ่อนของตัวเอง และใช้ชีวิตในปัจจุบันเพื่อแก้ไข ปิดประตูแห่งความชั่ว และเปิดประตูแห่งความดีงามให้กว้างขึ้น เมื่อเราได้ถอดรหัสความฝันในรูปแบบต่างๆแล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะทำอย่างไรกับข้อมูลที่เราได้รับมานี้ เราจะนำพาสารจากอดีตมาสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันได้อย่างไร ซึ่งเราจะมาหาคำตอบกันในตอนสุดท้าย เราได้เรียนรู้วิธีการถอดรหัสสารจากความฝันในอดีตชาติ เราได้เห็นทั้งสายใยแห่งกรรม บาดแผลที่รอการเยียวยา พรสวรรค์ที่รอการค้นพบ และคำตักเตือนที่เราต้องใส่ใจ มาถึงในตอนสุดท้ายนี้ เราจะมาพูดถึงหัวใจที่สำคัญที่สุด นั่นคือ เราจะนำความเข้าใจทั้งหมดนี้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตปัจจุบัน เพื่อก้าวจากความฝันไปสู่ความตื่นรู้ได้อย่างไร การฝันเห็นอดีตชาตินั้น เปรียบเสมือนการได้อ่านแผนที่เก่า มันอาจจะบอกเราได้ว่า เราเคยเดินทางมาจากไหน เคยตกหลุมบ่อที่ใด หรือมีสมบัติซ่อนอยู่ที่ใด แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการอ่านแผนที่ คือการเดินทางในปัจจุบัน ด้วยสติและปัญญา ข้อพึงปฏิบัติประการแรก อย่าหลงยึดติด นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นอันตรายที่สุด เมื่อเราฝันเห็นอดีตชาติ ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะสวยงามหรือเลวร้ายเพียงใด จงระลึกไว้เสมอว่ามันเป็นเพียงอดีต อย่าหลงยึดติดว่า ฉันเคยเป็นมหาเศรษฐี ฉันเคยเป็นเจ้าหญิง แล้วนำมาสร้างเป็นอัตตาหรือตัวตนใหม่ในปัจจุบัน เพราะนั่นจะนำมาซึ่งความทุกข์และความผิดหวัง ในทางกลับกัน ก็อย่าจมอยู่กับความรู้สึกผิดจากกรรมชั่วในอดีต จนไม่เป็นอันทำอะไรในปัจจุบัน จงมองมันด้วยใจที่เป็นกลาง ด้วยอุเบกขา รับรู้ เข้าใจ แล้วปล่อยวาง เพราะตัวตนในอดีตนั้นได้ตายไปแล้ว สิ่งที่สำคัญคือเราในวินาทีนี้ต่างหาก ข้อพึงปฏิบัติประการที่ 2 ใช้เป็นเครื่องมือสำรวจปัจจุบัน จงนำข้อมูลจากความฝันมาเป็นแว่นขยายส่องดูชีวิตปัจจุบันของเรา หากฝันถึงศัตรูในอดีต ให้กลับมาสำรวจความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างในปัจจุบัน มีใครหรือไม่ที่เรามีความขัดแย้งด้วยอย่างไม่มีเหตุผล ความฝันนั้นอาจเป็นคำตอบและเป็นโอกาสให้เราเริ่มต้นแผ่เมตตาและอโหสิกรรมให้แก่เขา หากฝันถึงความกลัว จงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราหันมาปฏิบัติธรรม เจริญมรณานุสติ เพื่อเอาชนะความกลัวนั้นด้วยปัญญา หากฝันถึงพรสวรรค์ ก็จงใช้เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ ข้อพึงปฏิบัติประการที่ 3 ตอบสนองด้วยกุศลกรรม เมื่อรู้ถึงที่มาของปัญหาแล้ว ก็ถึงเวลาแก้ไขด้วยการกระทำในปัจจุบัน หากรู้ว่าเคยสร้างเวรกรรมกับใครไว้ ก็จงหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้แก่เขาโดยเฉพาะเจาะจง หากรู้ว่าเคยมีเชื้อแห่งความโหดร้าย ก็จงหมั่นรักษาศีลข้อที่ 1 ให้บริสุทธิ์ และทำบุญช่วยเหลือชีวิตสัตว์ หากรู้ว่าเคยผูกพันยึดติดกับใคร ก็จงเจริญวิปัสสนา พิจารณาถึงความไม่เที่ยง เพื่อคลายความยึดมั่นถือนั้นลง เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีงามขึ้นมาใหม่ได้เสมอ เป้าหมายสูงสุด ความตื่นรู้ ท่านผู้ฟังที่รัก เรื่องราวในอดีตชาติทั้งหมดนั้น ไม่ว่าจะมีกี่ร้อยกี่พันเรื่อง ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฏฏะสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิดอันน่าเหนื่อยหน่าย ความฝันเหล่านี้คือหลักฐานชั้นดีที่ยืนยันคำสอนของพระพุทธองค์ว่า สังสารวัฏนั้นมีอยู่จริง และกรรมนั้นส่งผลจริง เป้าหมายสูงสุดของการได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ จึงไม่ใช่เพื่อการท่องเที่ยวไปในอดีตอย่างสนุกสนาน แต่เพื่อที่จะได้เบื่อหน่ายและคลายกำหนัด จากการเวียนว่ายตายเกิด และมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมตามอริยมรรคมีองค์ 8 เพื่อออกจากวงจรแห่งความฝันอันยาวนานนี้ ไปสู่ความตื่นที่แท้จริง คือพระนิพพาน ขอให้สารจากรอยฝันจงเป็นประดุจแสงเทียนที่ส่องนำทาง ให้ท่านได้เข้าใจตนเอง เยียวยาอดีต และสร้างสรรค์ปัจจุบันด้วยสติและปัญญา เพื่อก้าวไปสู่ความตื่นรู้อันเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิต ตราบนานเท่านานเทอญ